สวัสดีครับผม วันนี้เรา กำลังจะเดินทาง ไปจังหวัด น่าน ออกจากบ้านก็ประมาณ ตี 3:30นะครับ เราก็จะไปเส้นทางลัด เข้า ไปทางกลับใหญ่ ออกกำแพงแสน เราติดไฟแดง เลี้ยว ขวาเข้ากลับใหญ่ เราก็จะ ออกจากกำแพงแสนมาประมาณ20กว่าโลนะครับเราก็จะเข้าอำเภอสองพี่น้องเลี้ยวขวา ข้างหน้า นี่ครับเราตรงจาก อำเภอสองพี่น้อง ก็จะมาโผล่แถวสุพรรณจังหวัด วัดป่าเลไล ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยตี 5เราขับมา80-90นะฮะไม่เกินนี้80 70 80แล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยครับเส้น ที่จะไป ดอนเจดีย์ เราจะเลี้ยวขวานะครับเข้าถนน สุพรรณชัยนาท นี่ครับถึงตรงนี้แล้ว เอ๊ะเราจะไปไงวะ ตอนนี้เรา มาจอดแวะเติมน้ำมัน ถังแรกก่อนนะครับ200 บาท ไม่รู้ว่าตอนนี้จะหมดเท่าไหร่ ออกถนนใหญ่แล้วครับ ที่จะไปชัยนาทแต่เราจะไม่ไปทางชัยนาทนะครับเราจะมุ่งหน้าสู่ สิงห์บุรีแล้วก็ตัดเข้าไป ถนน ตากฟ้านครสวรรค์นะเราจะไปออกพิษณุโลกเส้นนี้เรายังไม่เคยไป มันเป็นครั้งแรกอะ ไปแล้วครับ นี่เรา ถนนเอเชียนะฮะเราจะตัดไป ถนนตากฟ้า เป็นเส้นนี้ นี่ก็6:30แล้ว เราจะหา เรือ ปรากฏว่าเราฝนตกนะครับ ระหว่างทาง มาจอดแวะที่ตากฟ้ามืดเลย มาทานอาหารที่สี่แยก แถวนี้เขาเรียกสี่แยกตากฟ้าใช่ไหมฮะ โอ้โห เจอร้านอร่อยมากครับ ถ้าใครผ่านมาทางนี้ ข้าวหมูกรอบ
อร่อยมักจะไม่หรูหรา
ข้าวหมูกรอบอร่อยมาก กินหมดไปแล้วก็ลืมถ่ายวิดีโอ อ่ะ ใครมาอย่าลืมมาแวะ นี่นะฮะ สี่แยกพอดี ไฟแดงพอดี ติดฝนเลยแวะเข้ามา โอ้โห เจอ สุดยอดจริงๆครับ แม่ค้าก็เป็นกันเอง <laughs> ขอบคุณมาก
ตอนนี้เรามาถึงพิษณุโลกประมาณ 10 โมง มาไหว้พระพุทธชินราช ดูท่าทางฝนจะตกนะ เราผ่านมาเราก็จะมาไหว้ พระพุทธชินราชสักหน่อย
แล้วก็มี อาหารเวียดนาม
เนี่ย
โอเคครับพี่ ครับ ครับ ขออนุญาตเราเกียรติถ่ายรูปนิดได้ไหมฮะ
ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้กัน พระพุทธชินราช ไหนตรงไหนหญิง อ๋อ ตรงโน้นนะ ไป ปึ๊บ โอ้ สวย
เราก็ไปต่อไม่ไหว ก็มาพักที่ จังหวัดแพร่นะ สักคืนหนึ่งก่อนนะครับ รู้สึกมันจะเพลีย ตื่นตั้งแต่ตี 2 อะนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย เดินทางกันต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนต่อ คอยติดตามนะครับ วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่2ในการเดินทางนะครับ เรา เดินมาก็ประมาณ ตี 3เหมือนเดิม แต่ก็จะทำอะไรเสร็จตอนนี้6 โมงแล้ว เราจะออกเดินทางไปสู่จังหวัดน่านนะครับ ฝนก็ตกเมื่อคืน ตกทั้งคืน ไม่รู้หนทางจะเป็นยังไง พอดีวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่30พายุเข้าพอดี ต้องรอติดตามรับชมครับ ว่าหนทางจะเป็นยังไง ครับ วันนี้เราก็ กำลังจะเดินทาง ไปน่านนะครับ อ่ะ พร้อมยัง ไปอ่ะ <laughs> โอเคครับเราเดินทางกันต่อครับ มืดมืดตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วนะฝนหยุดแล้ว โอเคไป ตอนนี้เรา มาถึงไหนแล้วเนี่ยจะเข้าน่านอีกประมาณสัก80 โล บรรยากาศสวยเอาบรรยากาศมาฝากครับ โอ้สวยงาม โอ้โห <laughs> ระหว่างทางเราก็ จอดพักกันแป๊บหนึ่ง ฝนมันตกรู้สึกว่ามันจะแรงมากขึ้นมากขึ้น หมอกฟุ้งเลยนะ พายุเข้าพอดี ดูครับโอ้โหหมอกมองไม่เห็น มองไม่เห็นยอดเขาแล้ว ซูมไกลๆโอ้ มืดเลย ตอนนี้เรามาจอดพัก ปั๊มน้ำมันนะฮะฝนตกตลอดทางเลยหนาว นี่คือบรรยากาศ ไปถึงน่าน เดี๋ยวเราจะไปหา ทานข้าวซอย เจ้าดัง ไปกัน ข้าวซอย แม่สุนี ตามรอยยูทูบเบอร์เจ้าดังๆเขามาทานกัน นี่ แมป เคยไปออกรายการด้วยนะ นี่ มาแล้วอาหารที่สั่งไป ชิมหน่อยสิ อันไหนของหญิง อันนั้นคืออะไร แล้วของพี่ไม่มีเหรอ
ข้าวซอยไก่
อ้าวของพี่ไม่
นี่ไงที่น้ำเงี้ยวนี่ไง
อุ้ย อยากชิมข้าวซอยเหมือนกันนะ
นี่คือมาถึงวัดภูมินทร์แล้วนะครับ เข้าไปชมกัน
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไอ้ไหนที่ว่าซุ้มลีลาวดีไม่เห็นเลย
นี่ค่ะข้ามไฟแดงไปอยู่ซ้ายมือ
อ๋อถึงว่าอย่าง
ตรงข้ามกับพระธาตุอะ
อ๋อครับ
พี่ลารู้ได้ไง
ก็รู้สิเราก็ดูอ่ะ
ซุ้มลีลาวดี
ซุ้มลีลาวดี
ดูมาเหรอ
ดูมา ไปเข้าไป ถอดรองเท้าตรงนี้อ่ะ ไปเฮ้ยเขาถอด กูน่าถอดรองเท้าด้วย ไปขึ้นไป
รอดแค่ดี
ไป
รอบมือ
นี่เขามาใส่ชุดไทยนะ ประวัติอันยาวนานกับภาพถ่ายภาพผนังไง เราก็ได้มากราบไหว้ ที่วัด ภูมินทร์แล้วนะครับ ไปกันต่อเราจะไปวัดพระธาตุแช่แห้ง ข้ามทางโน้นเราจอดไปตรงโน้นนะ
มากันไกลเหมือนกันนะ ขอไปกันนะ โอ้สวย วัดพระธาตุแช่แห้ง ครับเราไหว้พระธาตุ แช่แฮ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทาง กันต่อครับแต่วันนี้เราจะพักที่นี่กันก่อนอีกคืนหนึ่งครับ ที่จังหวัดน่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อวันนี้ฝนตก เดินทางลำบาก เราไปพักกันก่อนนะ โอ้ฝนตกไม่หยุดเลยวันนี้ บรรยากาศ วันนี้เราก็ มาพักเดอะวันเฮาส์ หนึ่งคืนครับในจังหวัดน่าน ท้องฟ้าเปิดแล้วครับเราสามารถเดินทางได้แล้วเนี่ย ไม่ตกแล้วฝน บรรยากาศดีมากเลยนะ ราคาห้อง เท่าไหร่นะหญิง450โอ้โหยังหรูเลยนะ ตั้งแต่พักมานะ เดี๋ยวเข้าไปดู เปิดไฟ โอ้โหนี่ดูดิ ทีวีดูดิ แอร์ นี่ห้องน้ำ ดูดีมาก โอเคเดี๋ยวเราคืนนี้ ขอนอนพักผ่อนอีกหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้เรา เดินทางไปสปัน หรือยังไงเดี๋ยวติดตามครับ อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เป็นวันที่3แล้วครับ เรานอนที่นี่ ประมาณ1คืน เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทาง ไปหาทานข้าวเสร็จ ก็จะเดินทางไป หมู่บ้าน บ่อเกลือสปัน แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะ ไม่รู้ว่า สภาพ ฝนจะหยุดหรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ว่าจะไปได้ไม่ได้ ครับผม ตอนนี้6 โมงนะครับ ดูสภาพอากาศ โอ้โห มืดเลย ฝนก็ยังตกอยู่นะเนี่ย อาหา เมื่อคืนรถ จอดตากฝนทั้งคืน สภาพ นี่จะไปต่อยังไงดีเนี่ย สภาพอากาศ ดูครับ โอ้โห มืดมาก จะไปต่อยังไงดีนะ เช้านี้เราก็มาแวะทานข้าวก่อนนะครับ ทานข้าวแกง วันดา
อะไรคะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ
เอา ค่ะเอาเนี้ยค่ะ
โอเค สั่งกับข้าวไว้3อย่างนะ เขาก็มาเสิร์ฟเลย
กินหมดเปล่าก็ไม่รู้กินหมดเปล่าก็ไม่รู้กินหมด
ฮะ อุ๊ยมาแล้วกับข้าวมาแล้วนี่ อันนี้ ลองชิมนะมาแล้ว หญิงสั่งพะโล้ไปเลยใช่ไหม ทำหน้าสวยๆหน่อย
รอพะโล้ค่ะรอถ่ายรูปรอพะโล้
นะ ครับ ลองชิมนะ ไข่พะโล้ อันนี้แกงเขียวหวานเหรอ นี่ อ่อมปูนะ น่าทาน หมด ไม่เหลือแล้ว ทานหมด ข้าวซอย ครับ ฝนก็ยังตกอยู่ครับแล้วก็ ลุยฝนอีกครับวันนี้เมื่อวานก็ลุยฝนทั้งวันวันนี้ลุยฝนอีกหนึ่งวัน
ร้านนี้เลยนะครับ ข้าวซอยเขาอร่อย แล้วก็ขนมหวานรสชาติดีมาก เป็นร้านเก่าแก่เปิดมา 40 ปี แนะนำครับใครมาผ่านมาน่าน ไปครับเราจะไปกันต่อมุ่งหน้าสู่บ่อเกลือกันนะครับ ลุยฝนมืดไปหมดเลย โอ้โหดูดิ ตอนนี้ ฝนก็ตกพายุก็มา ทางมองไม่เห็นเลยนะดิหมอก สวย เรามาถึงระหว่างกลางทางนะ โอ้สวย อ่ะ นี่ โอ้ดูหมอก มอง
พี่นายไอติมเอาป่ะ
หนาวๆอย่างเงี้ยกินไอติมป่ะ กาแฟก็พอแล้ว
ไอติมเท่าไหร่นะลูก60เอาไหม
แล้วแต่หญิงเลยหญิงจะกินก็จัดไป ดูกล้องไหน ในนี่เหรอ อะไร บรรยากาศดี ฟุ้งเลยนะหมอก บรรยากาศ โอ้ นี่ครับเรามาถึงโค้ง I love you แล้ว ขึ้นมาไกลมากเหมือนกันนะคะเนี่ย รถเราจอดโน่น สวยมากนะ เรามาถึงแล้วนะครับ ถนนหมายเลข 3 ทุกคน
เอาไปสิอย่างนี้ว่ะ
<laughs> โอ้ สวยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ดูครับ เรามาช่วง นี่ตรงนี้มาถึงโค้งพับผ้าแล้วครับ โอ้โห ชันขนาดนี้เลยเหรอ รถจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นหรอก
โอ้โหนะ โอ้โห มันชันมากนะเนี่ย อ๋อโถ เอาแล้ว เอาเรื่อง เรามาแวะ ร้านพิซซ่าเตาถ่านนะครับ โอ้โหทางขึ้นมาละลำบากเหมือนกันนะ โอ้ ภูเขาก็สูงมาก เมฆไหลผ่าน ทุ่งนา
มาแล้วครับ อะไรพิซซ่าอะไร
ฮาวาเอียน
อะไรชิมดิ ชิมเลย โอ้โห บรรยากาศมันได้เลยนะ มันสวยนะเนี่ย โอ้โหเนี่ยมัน สุดยอดจริงๆนะบรรยากาศ คงจะอะไรนะดูเลย เรามา ขึ้นมาวัดสปันฮะ ขึ้นมาชมความงาม ไป นี่นี่นี่หญิงนี่นี่นี่ไปตรงนี้หน่อยไปตีคล้องหน่อย โอ้โหสวยจริงๆ
มีคนมาถ่ายรูปแหละ
ตรงนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมี ตลาดใช่ไหม ถนน โอ้ วันนี้เราก็ได้เดินทางกลับเข้ามาในตัวเมืองน่านนะครับ มานอน ที่นี้อีกคืนนะฮะ ก็อาจจะปิดคลิป เที่ยวจังหวัดน่าน ใน วันที่มีพายุเข้า ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม